สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Sniper Fury นะครับผม ก็ผมจะมาเล่นอีเวนต์ซึ่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม อีเวนต์นี้ก็ จะให้เราแย่งชิงปืน ก็คือถ้าเกิดเราเล่นถึงบทที่ 10 ก็จะได้ปืน ผู้ชำระทองคำนะครับผม ชื่อปืนอะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อแปลกๆ เราก็ต้องทำตามมันไปนะครับผม ตังที่ผมเยอะหรือเพชรอะไรพวกนี้ผมไม่ได้แฮกเลยนะครับผม ก็ ผม ก็จะมาดูกันเลยว่า อีเวนต์นี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม ปืนกระบอกนี้สวยมาก ก็เหมือนปืน RPG ปกติ นี่คือ เงามืดแห่งดูไบปกป้องนะครับผม เขาเรียกว่าปีศาจหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ปืนครับ สุดยอด ยิงทีกระเด็น ผมชอบนะปืนเนี่ย กระเด็นครับ นี่ ซึ่งเราก็ต้อง รอปลดล็อก บทต่อไป ซึ่งมันอาจจะรอถึง 20 ชั่วโมง 19 ชั่วโมงได้ นี่ผมก็เพิ่งปลดล็อกบทที่ 2 ก็ต้องเล่นไป ครับผม ถ้าเกิดเราเล่น ไม่ผ่านนะครับผม มันก็จะให้เราเริ่มเล่นใหม่หมดเลย เนื่องจากเรา นอกจากเราจะกดข้ามอย่างข้ามอย่างข้ามนะครับผม ก็จะได้
Let's do this. Subtle. Better take out that sniper quick.
กระเด็นครับ โอ้ เหลือแต่หัว ก็เหมือนจะเป็นปีศาจหรืออะไรสักอย่าง หัวมันก็สวยดีนะ สีทอง ก็พลังงานมันให้เล่นได้แค่ 3 ครั้ง ก็เหลืออีกครั้งเดียวนะครับผม ก็จะเล่น ไปเลย ให้ยิงโดรนนะครับผม
Let's get this done.
คิดได้ไง นัดเดียวโดน หายเกลี้ยง โอ้ ไม่โดนได้ไงเนี่ย เรียบร้อยครับ ง่ายดายมาก
Good hunting.
ก็ไม่มีของดรอปนะครับผม ทีนี้ผมก็เล่นไม่ได้แล้ว ผมก็ต้องรอพลังงาน ในอีก 37 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับผม ซึ่งมันก็นานมากในการรอ ก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูปืนเลยนะครับผม ว่าปืนมันสุดยอดขนาดไหน อ้าว ดูยังไงวะ นี่วิธีดู ปืนนะครับผม ผู้ชำระทองคำ นี่ใส่สีทองลงไปนะครับผม ผมว่าไม่ใส่ยังจะสวยกว่าอีก นะไม่ใส่สวยกว่า นี่ปืนนี้ครับ ถ้าแก๊งสตาร์เวกัสมีปืนนี้นะโหผมชอบเลย <laughs> สวยด้วย ก็นี่ผมผู้ชำระทองคำกับปืน อีเวนต์นี้นะครับผม สุดยอด ก็ตอนนี้ผมเล่นถึงบทที่ อยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เรือบรรทุกอากาศยานนะครับผม ซึ่งเหลืออีกครั้งเดียวก็จะผ่านแล้ว ก็จะไปบทต่อไปก็คือวอชิงตัน แล้วก็ทะเลทราย แล้วก็บทจะมาเร็วๆนี้นะครับผม มอสโก ก็มีคนมาบุกฐานผม2คนนะครับผม ก็จะมาแก้แค้นกัน และชิงทองของมัน ก็เหมือนกับเป็นการตีกันไปตีกันมา แบบเอาทองฉันคืนมานะ อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง มีอยู่5ตัวนะครับผม
Weapons free.
ก็ปืนนี้ความแรง โอ้ ไม่โดนเว้ย ปืนแรงมากเลย รู้เรื่อง ซึ่งปืนนี้ก็ต้องเก็บชิ้นส่วนประกอบไปนะครับผม ตัวสุดท้าย ทีนี้เราก็ไปเจอตัวที่ปล้นทองเราไปแล้ว พิกกี้จัสติก 225เจอแล้วนะครับผม ก็ให้มันยืนนิ่งๆ นิ่ง ดูแล้วครับผม อุ้ย เฮือ เข้าเลยครับ ใต้ตาเต็มๆ
Nice.
เยี่ยมมาก ได้ทองมา10,000นะครับผม แล้วถ้วยรางวัล เยี่ยม ก็จะไปแก้แค้น อีกคนหนึ่ง โอ้ คนนี้มีทองตั้ง 79,000นะ คลังผมยังเก็บไม่ถึงเลยมั้ง คลังเก็บ 5 ตัวเหมือนเดิม
You're clear to engage. Enemy snipers onto you.
โอ้ มี sniper ด้วย sniper นี่ถ้าโดนนี่นัดเดียวตายเลยนะครับผม
Watch yourself, RPG.
RPG RPG มาก ง่ายมาก ชื่ออะไรเนี่ย No No Ho ทำไมต้องมีเลข72อยู่ข้างหลังด้วย ยิงขาเลยครับ ล้มแน่นอน คุกเข่าแป๊บ ง่วงนอน
Bag 'em and tag 'em.
ได้ถ้วยมาอีก6นะครับผม ก็ผมจะได้ขึ้นลีกสูงๆไปเรื่อยๆ เก็บถ้วยเพื่อจะได้อยู่อันดับสูงๆไปเรื่อยๆ นี่ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 43 นะครับผม ผมไม่ค่อยจะโจมตีคนอื่นเท่าไหร่หรอก คลังเต็มแล้ว อัพเลย ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ